ครับ สวัสดีนะครับพี่ๆสำนักกัลยาณมิตรสากลทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับน้องๆบัณฑิตแก้วที่มาฝึกงานที่สำนักกัลยาณมิตรสากลนะครับตลอดระยะเวลาทั้งหมด 4 เดือนนะครับ วันนี้ครับน้องๆก็จะมีความในใจครับจะมาบอกพี่ๆทุกท่านนะครับที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ แต่ว่าครับความในใจวันนี้ครับมีโจทย์อยู่ว่า ถ้าเปรียบเทียบพี่ๆแต่ละท่านครับเป็นอาหารนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งของอะไรครับ น้องๆจะเปรียบเทียบอะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปฟังกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเมธนะครับ ก็ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง1ครับ ก็มีพี่จิ๋มสมสวยนะครับ ก็เป็นพี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ครับ ถ้าเปรียบพี่จิ๋มเหมือนอาหารชนิดใดใช่ไหมครับ ก็ตอบว่าเป็นต้มยำทะเลละกันนะครับ เพราะว่าต้มยำทะเลอ่ะมีความเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็มันอยู่ในตัวนะครับ กินแล้วก็รู้สึกว่ามันกลมกล่อมดีนะครับ พี่จิ๋มก็รู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้กับพี่จิ๋มแล้วรู้สึกว่ามีครบทุกรสชาตินะครับ เต็มที่กับชีวิตจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ก็รู้สึกว่าประทับใจกับพี่จิ๋มเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆอย่างที่ดูแลมาตลอด 4 เดือนที่ได้ฝึกงานนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอติ้งนะคะ ก็ฝึกงานอยู่ภาคนครหลวง1นะคะ พี่เลี้ยงนะคะ ชื่อพี่ออสศรีวิไลนะคะ ถ้าให้นึกถึงกับอาหารก็คงนึกถึงคำว่าอิ่ม อิ่มทุกอย่างเลยนะคะ แต่ก็ถ้าให้นึกถึงจริงๆนะคะ ก็เอาเป็นปาท่องโก๋ละกันค่ะ เพราะพี่กับหนูเกิดมาคู่กัน <laughs> ขอบคุณค่ะ
ชื่อวิสานะคะ ฝึกงานอยู่ที่ภาค1ค่ะ ผู้ประสานงานที่ดูแลค่ะ ก็เป็นพี่ชุ้งกับพี่จงนะคะ ถ้านึกถึงพี่เขานะคะ ก็จะนึกถึงน้ำผักปั่นค่ะ พอในทุกๆเช้าค่ะ ก็จะเห็นพี่เขานะคะหิ้วมาแล้วก็มาทานกันค่ะ ก็รู้สึกว่าสุขภาพนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างบารมีค่ะ ก็ตลอดระยะเวลาค่ะ ที่อยู่ภาคมานะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากเลยค่ะ ก็ได้พัฒนาการอย่างก้าวกระโดดเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นต้นบุญต้นแบบนะคะ หนูก็จะนำสิ่งดีๆนะคะ ที่ได้จากการฝึกงานครั้งนี้นำกลับไปใช้กับตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องโอลิฟนะคะ ฝึกงานอยู่ภาคนครหลวง2นะคะ มีพี่เลี้ยงเป็นพี่แดงชวีวันนะคะ เปรียบพี่แดงเหมือนกับอะไรนะคะ นึกถึงบรรณารักษ์ของห้องสมุดค่ะ เพราะว่าพี่แดงเป็นพี่หญิงใหญ่นะคะ ก็เวลาเราจะถามอะไรเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายหรือว่ามหาปูชนียาจารย์นะคะ พี่แดงจะรู้ดีนะคะ
ชื่อออฟนะคะ ฝึกงานอยู่ที่ภาค2ค่ะ พี่ผู้ประสานงานชื่อพี่อัชราค่ะ เปรียบพี่อัดเป็นซันตาคลอสค่ะ ใจดีมากเลย ใจดีมาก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 เลย เวลาอยู่ใกล้ๆก็จะเย็นๆ ก็ดีใจที่ได้มาฝึกงานอยู่ภาค2แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นน้องพี่อัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อพิกุลเสนาพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง 3 ค่ะ พี่ผู้ประสานงานชื่อพี่นุชค่ะ นึกถึงอาหารชนิดไหนอะคะ ก็นึกถึงผลไม้ค่ะ เพราะพี่เขาชอบปอกผลไม้มากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่นะคะ ที่คอยดูแลแล้วก็ห่วงใยตลอดมา แล้วก็ให้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ ฝึกงานที่ระดมทุนภาค 3 ค่ะ พี่ผู้ประสานงานที่ดูแลนะคะก็คือพี่หญิงค่ะ ถ้าให้นึกถึงของกินนะคะ ก็จะนึกถึงลูกอมค่ะ เวลาที่พี่เขาอมยิ้มนะคะ จะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ พี่หญิงจะมีลักยิ้มนะคะสองข้างค่ะ เป็นลักยิ้มที่สดใส ดูแล้วมีความสุขอะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้ความดูแลเอาใจใส่กับน้องๆนะคะ
ชื่อเจมส์ค่ะ ฝึกงานอยู่ภาคนครหลวง 4 ค่ะ พี่เลี้ยงของหนูนะคะ ชื่อพี่เมย์ค่ะ เปรียบพี่เมย์เป็น iPhone ค่ะ เพราะว่า iPhone เนี่ยภายนอกดูเรียบ แต่ว่าภายในมีฟังก์ชันที่น่าประทับใจค่ะ พี่เมย์แม้จะเป็นคนที่เนี้ยบเฉียบมากนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ มีหัวใจในการที่จะทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับน้องๆทุกคนนะคะ ประทับใจประโยคนึงของพี่เขาก็พี่เคยบอกว่าสิ่งใดที่เราไม่เป็น หรือเราไม่เคยทำพี่เขาจะฝึกให้เป็นให้ได้และทำให้ดีที่สุดค่ะ แม้วัยเราจะต่างกันนะคะ แต่ว่าพี่เมย์เขามีความน่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอค่ะ ก็เหมือน iPhone นะคะ แม้จะเป็น body เก่า แต่ว่าข้างในก็สามารถ up version ได้ตลอดเวลาค่ะ สุดท้ายนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาฝึกงานกับภาค4ฝึกงานกับพี่เมย์นะคะ พี่เมย์ทำให้หนูได้เข้าใจธรรมะได้มั่นคงในเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ซาบซึ้งในมหาปูชนียาจารย์นะคะ ขอบคุณพี่เมย์มากนะคะ
สวัสดีค่ะ จารุวรรณพรหมกาค่ะ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง 4 ค่ะ อยู่กับพี่หน่อยอารยาค่ะ ตอนนี้ก็นึกถึงสิ่งสิ่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตอะค่ะ เป็นความผสมที่ลงตัวก็คือไม่ขมจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ก็ยังเป็นช็อกโกแลตที่เวลาเราเอาไปใส่ในอาหารต่างๆอะค่ะ ก็ทำให้อาหารนั้นๆนะคะ มีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับพี่หน่อยอารยาเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่แห่งไหนนะคะ ก็ได้ทำสิ่งที่ดีๆ สร้างประโยชน์สร้างบารมีอยู่เรื่อยๆ อย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้นนะคะ แล้วก็เป็นพี่ที่ทุ่มเทในการสร้างบารมีอย่างมากๆเลยทีเดียวค่ะ ประทับใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ที่ได้มาฝึกงานที่ภาคนครหลวงนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆ สิ่งที่พี่ๆเขาทำให้ขอบพระคุณมากๆค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งค่ะ อยู่ภาค 5 พี่เพนเป็นผู้ประสานงานค่ะ ถ้าเปรียบพี่เพนเป็นอาหาร ก็นึกถึงอาหารใต้ค่ะ รสชาติจัดจ้านเข้มข้น เหมือนกับการทำงานของพี่เพนนะคะ ที่ถึงลูกถึงคนครบเครื่องค่ะ ก็ขอบคุณนะคะพี่เพนที่ดูแลพึ่งมาตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อพนัสยิ่งแจ่มสิรินะครับ ฝึกงานอยู่กับพี่จิ๋มรัชนีภาค 5 นะครับ ถ้านึกถึงพี่จิ๋มนะครับ ก็จะนึกถึงชุดผักสุขภาพของ MK นะครับ เพราะพี่จิ๋มเป็นคนที่รักสุขภาพแล้วก็จะสอนให้ดูแลสุขภาพทั้งกายและก็ใจด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องหนิวค่ะ ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง 6 นะคะ ได้มีโอกาสได้มาฝึกงานกับพี่บีแล้วก็พี่เก่งนั่นเองค่ะสำหรับพี่บีกับพี่เก่งนะคะสำหรับนิวหนูรู้สึกว่าเป็นพี่ที่เก่งมากค่ะ ขยันมาก อดทนมาก แล้วก็เต็มที่แล้วก็เร็วมากๆด้วยนะคะ ก็เลยทำให้นึกถึงเรือสปีดโบ๊ทอะค่ะ ที่ดูแบบแข็งแกร่งอะค่ะ เรียบหรูเร็วแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเฟ้นนะคะ ฝึกงานอยู่ภาคนครหลวง 6 ค่ะ รับบุญอยู่กับพี่เกดเกเรซี่นะคะ ก็ถ้าพูดถึงพี่เกดนะคะ ก็จะนึกถึงหมีภูค่ะ เพราะว่าพี่เกดนะคะน่ารักเหมือนหมีภูนะคะ ถ้านึกถึง character ของหมีภูนะคะ จะเป็นคนอบอุ่น แล้วก็จะเป็นคนฮาๆในตัวเองนะคะ จะมีมุกตลกเป็นของตัวเอง เช่นคำว่าคีเวอร์คีเวอร์อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นอกจากเรื่องความฮานะคะ พี่เขาจะมีความเนียบเฉียบเป๊ะค่ะ เห็นฮาๆอย่างนี้นะคะ เป๊ะเวอร์ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็รู้สึกสนุกดีค่ะที่ได้ฝึกงานกับพี่เกดนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง 6 นะคะ พี่เลี้ยงของหนูก็คือพี่จินดานะคะ หนูจะเปรียบเทียบพี่จินดาให้เป็น God หรือว่าเทพนี่เอง เพราะว่าพี่จินดาเนี่ยค่ะ มีวิชาแล้วก็มีความรู้เยอะมาก แล้วก็ฝึกตัวดีมากๆเลยค่ะ เวลาพี่เขาจะสอนน้องๆเนี่ยนะคะ พี่เขาจะใจเย็นมากแม้ว่าพี่เขาจะมีคุณธรรมสูงมาก แต่พี่เขามีความเมตตา แล้วก็เขาจะสอนแบบละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งจริงๆอะค่ะ พี่เขาขั้นเทพมากค่ะ หนูจะเอาความรู้นี้ค่ะ ไปช่วยหลวงพ่อละค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะพลอยใสนะคะ ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง7ค่ะ ฝึกงานกับพี่นกแลนะคะ ถ้าจะเปรียบพี่แลเป็นอาหารสักชนิดหนึ่งนะคะ ก็คงเปรียบเหมือนส้มตำผลไม้ค่ะ เพราะว่าพี่แลค่ะก็เป็นอุบาสิกาที่รุ่นแรกๆนะคะ แล้วก็ได้ฝึกมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยตรงนะคะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากค่ะ ที่ได้มาฝึกงานกับพี่แลในครั้งนี้ค่ะ ปกติเนี่ยพี่แลก็จะเป็นคนน่ารักสดใสใจดีนะคะ แต่ว่าเวลาการทำงานเนี่ยก็จะมีจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เปรียบพี่แลเหมือนส้มตำผลไม้ค่ะ เรียกว่าได้ครบทุกรสชาติเลย แล้วก็คุ้มมากๆจริง ๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องปุ้ยนะคะ ฝึกงานที่ภาค7ค่ะ พี่ผู้ประสานงานนะคะ ก็ชื่อพี่ปูสุกัญญาค่ะ ถ้าให้นึกถึงพี่ปุ๊เป็นอาหารใช่ไหมคะ <laughs> นึกถึงแกงจืดค่ะ เพราะว่าพี่ปุ๊ไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วก็แกงจืดค่ะถึงไม่เผ็ดแต่ก็กลมกล่อมค่ะ เพราะว่าพี่ปูนะคะบุคลิกพี่ปูก็คือจะเป็นคนที่เรียบร้อยแล้วก็น่ารักมากๆเลยเวลาที่ใครที่ได้ทำงานกับพี่ปูก็จะรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่อุตส่าห์ดูแลมา
สวัสดีค่ะ ชื่อทรายนะคะ ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง7นะคะ พี่ที่ดูแลก็คือพี่อรุณค่ะ ก็ถ้าอยากจะเปรียบเทียบพี่อรุณเป็นอาหารสักชนิดหนึ่งนะคะ ก็อยากจะเปรียบพี่อรุณเป็นพิซซ่าค่ะ เพราะว่าพี่อรุณนะคะเป็นคนที่ทำงานได้รวดเร็วมากเลยนะคะ เวลาทรายอยู่กับพี่อรุณนะคะทรายก็ต้อง active ตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะเร่งรีบแค่ไหนนะคะ ผลงานของพี่อรุณนะคะ ก็ยังคงออกมาคุณภาพเป๊ะทุกครั้งเลยนะคะ ก็เหมือนกับพิซซ่านะคะ ที่ไม่ว่าจะสั่งรีบสั่งเร่งแค่ไหนนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตาและรสชาติของพิซซ่านะคะ ก็ยังคุณภาพเป๊ะทุกครั้งเช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณพี่อรุณนะคะ ที่ได้ดูแลแล้วก็สอนงานมาตลอดทั้ง 4 เดือนที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมน้องปะโปะนะครับก็ฝึกงานอยู่ที่ภาคนครหลวง7นะครับ ก็มีพี่ตีนะครับสมเกียรติเป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลนะครับเปรียบพี่ตีเป็นอาหารชนิดใดนะครับผมก็จะตอบว่าเป็นเป๊ปซี่แล้วกันนะครับเพราะว่าเป๊ปซี่เต็มที่กับชีวิตนะครับ4 เดือนที่ผ่านมาพี่ตีเป็นพี่ที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างครับหมู่คณะมอบหมายอะไรมาครับพี่ตีก็เต็มที่ครับรับบุญได้อย่างสุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็มีความประทับใจครับก็เลยแต่งโครงสี่สุภาพนะครับมาฝากพี่ตีด้วยครับลองฟังดูนะครับ เป๊ปซี่มีรสซ่าฉันใดพี่ตีก็เป็นไปเช่นนั้นเต็มที่กับชีวิตแสนเก่งค่ำเช้ามุ่งสร้างบารมีขุนศึกทัพธรรมนะครับก็อนุโมทนาบุญกับพี่ตีแล้วก็พี่ๆในภาคทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์สายค่ะ ฝึกงานอยู่เขตปทุมวันภาคนครหลวง 8 นะคะ พี่ที่ดูแลก็คือพี่พัชราพรและก็พี่หมวยนุชกูลนะคะ ถ้าจะขอเปรียบพี่ๆเป็นอาหาร ก็ขอเปรียบเป็นสิ่งของที่เกี่ยวกับอาหารนะคะ ก็คือช้อนกับส้อมค่ะ แม้ว่าพี่ๆนะคะจะมีสไตล์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าพี่ๆเนี่ยได้นำสไตล์ของทั้งสองคนเนี่ยมาผสมผสานกันให้ลงตัวนะคะทำงานพระศาสนาได้อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกครั้งเลยค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำหนูมาโดยตลอดนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องหวานค่ะ รับบุญอยู่ที่ภาคนครหลวง 8 กับพี่กำอุไรวันค่ะ ถ้าพูดถึงพี่กำจะนึกถึงน้ำอุ่นค่ะ เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยเป็นน้ำที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็รักษาสมดุลให้กับร่างกาย เหมือนกับพี่กำตรงที่ว่าพี่กำเนี่ยเป็นคนที่รักษาสมดุลชีวิตได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่รับบุญอยู่กับพี่กำเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนได้อยู่กับคุณแม่เลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่กำนะคะที่ได้ดูแลน้องหวานอย่างดีมาโดยตลอดค่ะ จะนำธรรมะแล้วก็ทุกอย่างที่พี่กำได้สอนนะคะ ไปใช้ต่อไปในการสร้างบารมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นมุกนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝึกงานอยู่ภาคนครหลวง 8 ค่ะ มีพี่เลี้ยงนะคะ ชื่อพี่แอนพี่เก๋ค่ะ ถ้าให้เปรียบพี่แอนพี่เก๋เป็นอะไรนะคะ ก็คงเป็นปาท่องโก๋ น่ารักมากเลยนะคะ จะต้องเป็นคู่กันทอดอยู่ในกระทะนะคะ ก็จะลอยคู่กันนะคะ ก็เหมือนกับการทำงานค่ะ ที่จะต้องทำงานเป็นทีมทำงานเป็นคู่นะคะ ถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปนะคะ ก็อาจจะทำงานไม่สำเร็จนะคะ ประทับใจอย่างหนึ่งค่ะ ด้วยคำพูดที่พี่แอนกับพี่เก๋นะคะ เคยให้ไว้นะคะ ก็คือถ้าเราได้เป็นอุบาสิกานะคะ เราจะต้องทำตัวเปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้านะคะ คนอื่นนะคะมองก็จะชื่นชมเอ็นดูน่ารักนะคะสำหรับดวงจันทร์นะคะ แต่ว่าทำยังไงก็แล้วแต่นะคะ คนอื่นก็ไม่สามารถเอื้อมถึงได้นะคะ ก็เป็นคำพูดที่ประทับใจค่ะ ก็ขอบคุณพี่แอนและพี่เก๋นะคะ ที่ดูแลหนูอย่างดีมาตลอด 4 เดือนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บัณฑิตแก้ว 17/2 เอาบุญมาฝาก อนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนนะครับ สาธุ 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 รักทุกคนนะครับ เย้